สวัสดีครับเชย เชย channel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับช่วยกดไลค์นะฮะ เชยเชยเคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับท่าเตียนยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพและ หนุมานครับนี่ฮะหนุมาน ก็ในครั้งนี้เชยเชยก็ได้ไปศึกษาเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวเรื่องของ ยักษ์ ตนหนึ่ง หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่ายักษ์องค์หนึ่งนั่นคือท้าวเวสสุวรรณครับ วันนี้เชยจะพาไปดูครับว่าประวัติของท้าวเวสสุวรรณที่หลายคนไม่ทราบหรือทราบบ้างแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรหลายๆท่านที่บูชากันมาเป็นแรมปี10 ปีเนี่ย รูปลักษณ์แต่ละรูปลักษณ์เป็นอย่างไรโดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณที่เป็นผลงานที่รังสรรค์จากทางทีมศิลปินชั้นนำของเมืองไทย ใน ราคาที่เราจะเรียกว่าบูชาหลักแสนบาทหลักหมื่นบาท หน้าตาเป็นอย่างไรครับ ไปดูกันครับกับ ท้าวเวสสุวรรณกับงานพุทธศิลป์ครับหลายๆคนคงทราบนะครับว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่น้องกับยักษ์วัดแจ้งครับหรือทศกรรฐ์นั่นเองครับ ท้าวเวสสุวรรณคือใคร ท้าวเวสสุวรรณครับ ท่านเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ที่เรียกว่าอธิบดีแห่งอสูรโดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาและยังเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตอีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์เป็นมหาศาลครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อทางศาสนาครับไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวนของประเทศอินเดีย นะครับซึ่งเป็นอินเดียใต้นะฮะขณะเดียวกัน พระซัมกลของทิเบตหรือ ตัวหวนเทียนหวังของจีนเนี่ยทำให้ท่านเป็นเทพองค์หนึ่งที่เป็นที่เคารพนับถือในหลายประเทศทีเดียวครับ มาดูครับรูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณ ก็จะพบได้ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีสององค์นะครับ ไม่ใช่มีองค์เดียวท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์เนี่ย ก็คือรูปเป็นยักษ์เลยยืนถือกระบองยาวและโล่แก้ว เรียกว่าเป็นโล่แก้วมีบริวารแสนยุติธรรมในสวรรค์โดยถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ ของอัยการมากว่า100 ปีแล้วครับนั่นคือสัญลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณองค์ที่เป็นยักษ์ครับอีกองค์หนึ่งครับ ก็คือท้าวเวสสุวรรณองค์ที่ในร่างของมนุษย์ ท้าวเวสสุวรรณมีร่างของมนุษย์นะครับชายพุงพลุ้ยโอ้ แต่ท้าวเวสสุวรรณในรูปลักษณ์ของพุทธศิลป์ก็เป็นหนุ่มรูปงามได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะเพิ่มโชคลาภทำให้มีกินมีใช้ไม่ได้ขาด เห็นไหมครับนั่นคือความแตกต่างนะ มีเรื่องหลักของเหตุผลนิดนึงครับในความนิยมในการกราบไหว้ในปี 2566 นี้ครับ หลักๆในการกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนั้นถือเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับจนศาสนสถานต่างๆที่เป็นที่กราบไหว้ต่างพูดกันได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศแบบนี้คือต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศแบบนี้มาสักปีกว่าๆแล้วฮะซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลกระทบหลายๆอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมา การบอกต่อของโหราจารย์ต่างๆเกี่ยวกับ ท้าวเวสสุวรรณในการเปิดทรัพย์ โดยเหตุผลต่างๆเหล่านี้แหละครับส่งผลให้ผู้คนมากมายหันมา เคารพบูชาไหว้ท่านรับโชคลาภเพิ่มความมั่งคั่งกันถ้าเราจะไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็มีหลายที่ครับสถานที่ที่เราไปบูชานะครับตามสถานที่ต่างๆแต่ที่เป็นที่นิยมและเราต้องปักหมุดในการสักการะและเสริมสิริมงคลที่เด่นชัดมากๆก็คือที่วัด สุทัศน์ครับหรือชื่อเต็มๆคือวัดสุทัศน์เทพวรารามนั่นเองครับอยู่ที่กรุงเทพนี่เองฮะ ก็ถ้าเกิดจะไปก็ช่วง 8:30 นถึง 3 ทุ่มนะครับไปที่นั่นเข้าไปปักหมุดที่ Google ได้เลยครับก็จะพบกับ ท้าวเวสสุวรรณที่หลายๆท่านมาสักการะบูชานะครับซึ่งวัดสุทัศน์นี่เป็นวัดเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่ 1 มีความโดดเด่นในเรื่องของความเป็นวัดแห่งนี้และท้าวเวสสุวรรณแห่งนี้นี่เองครับท่านอยู่ในบริเวณหลังพระโอสถเพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้ครับ ส่วนเรื่องของการกราบไหว้ต่างๆนะฮะก็เฉยๆจะให้เป็นความรู้สั้นๆนะครับ การไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะไหว้ที่บ้านตัวเองหรือว่าจะเป็นที่วัดหรือสถานที่สักการะต่างๆก็หลักๆก็คือสักการะด้วยธูป9ดอกครับ ถวายดอกกุหลาบอีก9ดอกหรือพร้อมกับดอกดาวเรืองผลไม้มงคลครับไม่ว่าจะเป็นส้มกล้วยหรือสับปะรดครับ อย่าลืมครับเราจะต้องตั้งนะโม3จบด้วยระลึกถึงคุณพระบิดามารดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับให้ช่วยประสาทวิชาและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองครับท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ9จบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะหากคนใดหรือว่าท่านใดมีผ้ายันก็สามารถกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้เองที่บ้านได้เลยครับ การบูชาท้าวเวสสุวรรณนอกจากจะเป็นการเปิดทรัพย์เปิดโชคลาภแล้วสิ่งที่สำคัญครับผู้บูชาทุกท่านนะครับจะต้องมีจิตที่เป็นจิต เปิดนะฮะไม่อคติ รับทุกเรื่องและที่สำคัญก็ต้องอยู่ในการทำความดีในช่วงเวลานั้นๆครับเชื่อครับว่าบางครั้งเราอาจจะทำอะไรก็ผิดพลาดไปมากมายแน่นอนทุกคนครับแต่ในช่วงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องมีโชคมีลาภและก็ดวงที่ดีจำเป็นจะต้องเป็นคนดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับและโชคดีครับกับท้าวเวสสุวรรณในปี 66 ครับ